เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีขับรถแบบมีเกียร์ทำยังไงขับยังไงขับแบบไหนให้ปลอดภัยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอันดับแรกเรามาดูที่แต่ละอย่างของตัวเครื่องรถก่อนนะครับ แล้วรถที่ผมจะสาธิตจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125 แบบมีเกียร์นะครับผมไป ฝั่งนี้จะเป็นคันเร่งนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นเบรกมือที่เป็นก้านๆนี่ก็กุญแจ ตัว ปิดเปิดเรารู้กันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น เบรกเท้า คือ เบรกหลังพอเรากดเข้าไปนะครับ เนี่ยพอกดเข้าไปอ่ะ ปึ๊กปึ๊กตรงเนี้ย มันจะ ล็อกให้ แต่ถ้าเราแตะข้างหน้า กดแตะข้างหน้า อันนี้จะเป็นดิสเบรก นะครับมาดูอีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 จะมี4เกียร์ ข้างหลังเอาไว้ถอนเกียร์ มันก็จะลดลงไปจาก4 3 2 1อันนี้เราไม่เห็นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกัน อันเนี้ยถ้าขึ้นตัว N อ่ะแปลว่าเกียร์ว่าง แล้วเราก็ลองกดครับผม ปึ๊ก ขึ้นเลข1อันนี้เกียร์1สำหรับ การออกตัวค่อยๆออกตัว ค่อยๆบิดไปครับผม อันเนี้ยเกียร์2กดการถอนเกียร์ทุกครั้งนะครับต้องค่อยๆผ่อนคันเร่งครับผมเพื่อป้องกันการรถกระตุก อันนี้เราก็ผ่อนคันเร่งมือขวา เกียร์3ปึ๊บผ่อนคันเร่ง เกียร์4ปึ๊บ คราวนี้ถ้าเราจะถอนกลับมานะครับในกรณีการติดจอดหรืออะไรนะครับ ค่อยๆเบรกมือแล้วค่อยๆ เบรกเท้าพร้อมๆกันช้าๆครับผม รถจอดแล้วเหมือนเราจอดปึ๊บ เนี่ยถอนเกียร์ แบบนี้ทำได้2วิธี วิธีนี้สำหรับการขับรถอยู่ อาจจะติดไฟแดงตามสี่แยก กับอีกวิธีนึงครับผมเป็นเกียร์วน อันนี้ต้องรถจอดนิ่งๆนะครับผมปึ๊บ เนี่ยครับมันก็จะเป็นเกียร์ว่าง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการขับรถ ออกตัวดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงปึ๊บ สตาร์ทแล้ว สถานที่ก็ที่ผมมาทดลองนะครับ จะเป็น บริเวณหาบริเวณกว้างๆโล่งๆแบบนี้ครับ กว้างๆโล่งๆแล้วค่อยๆขับไป สตาร์ทนะครับ ใส่เกียร์เท้า ค่อยๆบิด ปึ๊บ ค่อยๆเลี้ยว ทำแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ผ่อนขวา พอผ่อนคันเร่งกดเกียร์ซ้ายปึ๊บ ค่อยๆเลี้ยวบอกช้าๆ แล้วขับไปเรื่อยๆ เกียร์สองนี่เหมาะสำหรับการขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา การขึ้นเขามันทำให้ขึ้นง่ายเวลาลงเขามันก็จะให้รถหน่วง ลงไม่ไวนะครับ อันนี้ในกรณีแนวทางไปมันจะขึ้นเขา ลาดชัน คราวนี้เขาขับไปเรื่อยๆมันจะมีแบบ เสียงเริ่ม กระตุกหรือว่าเสียงเริ่มดังเริ่มเปลี่ยนนะ แล้วก็ผ่อนขวา ใส่เกียร์สามปึ๊บ เนี่ยผม อันนี้ผมขับแค่20ความไว20ไม่ได้ขับเร็วอะไรมาก ถ้าเริ่มขับถึง40 50นะครับ แนะนำ ใส่เกียร์ก็ได้หรือไม่ใส่เกียร์ก็ได้ แล้วก็ผ่อนมือขวา แล้วก็ใส่เกียร์สี่ เรียบร้อย แค่นี้ครับผม แล้วก็ไหลไปยาวๆเลยครับ ไหลไปยาวๆเลยครับ คราวนี้เราจะออกนอกวัดนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายในกรณีอย่างเงี้ย เราค่อยๆผ่อนปึ๊บแต่เกียร์ซ้ายรถ เกียร์สองแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย เวลาออกตัวมันจะได้ไม่ช้านะครับ ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่อนมือขวา รถไม่กระตุกนะครับ แล้วก็ผ่อนปึ๊บ มันจะได้ขึ้นเนินได้ง่ายๆ ไปอย่างนี้ครับผม พอ เราจะจอดนะเหมือนเราจะจอดค่อยๆมาปึ๊บค่อยๆผ่อน ค่อยๆ แตะเบรก เวลาจะผ่อนนะครับค่อยๆแตะเบรกมือ แล้วค่อยๆแตะเบรกเท้าช้าๆนะครับอย่าเผลอไปกระชากมันจะล้ม แล้วก็ กดเกียร์ว่างถอดกุญแจปึ๊บ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วบางท่านก็สงสัยนะครับเวลาเบรกทำไมผมถึงให้เบรกทั้งมือแล้วก็เบรกเท้าพร้อมๆกันคือระยะการเบรกอ่ะมันจะ แม่นยำมากกว่าประมาณ 98% แต่ถ้าเบรกมือครับคือเบรกหน้าก็ได้เหมือนกัน เบรกแค่หน้าอย่างเดียวหรือจะเบรกเท้าเบรกหลังอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันครับแต่โดยส่วนตัวของผมอ่ะผมจะเบรกทั้งมือและเบรกเท้าซึ่งระยะการเบรกอ่ะมันจะแม่นยำกว่าครับผมเรื่องราวดีๆเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับ EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะเกี่ยวกับอะไรนี่จะเป็นการขับรถโค้งแบบผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวทำให้ดู